สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยนี่ ลงไปแล้วแต่หลายเติบมื้อนี้ป้าเนาะคิดว่าสิบ่มาน จำสิกิน สุดยอดโลดพี่น้องเอ้ย สิ่งที่ขาดบ่ได้คือปลาแดกแซ่บพี่น้องคันมีปลาแดกแซ่บแล้วเฮ็ดหยังก็แซ่บ ถือว่าแซ่บไปเลย ลงไปอื้อหือ ใส่บ่หลายปานใดก็โอ้ยบอกว่าละสุดยอด มันข้นเด้มันหอม ใส่ตัวนี้ลงไปมันก็หอมอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่ทันปรุงหยังตอนนี้ก็ยังกลิ่นหอมมาแล้วโซยมาแล้ว อื้อ เบิ่งพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ คั่วก็จะหกหน่อยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เอานั่นเอานี่ออกมามันละหกหน่อยจักหน่อย หกก็บ่ได้จังจัดการมันดอก คั่วก็ได้ เติมผงชูรสลงไปพี่น้อง บ่ใส่หลาย ครึ่งบวง ครึ่งครึ่งครึ่งจอง ผงชูรสลงไป แซ่บแน่นอนนะพี่น้องเอ้ย บอกเลยนะปลาแดกหอมแล้วมันแซ่บ มีผักอันนี้มีผักอันนี้นำ ที่ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เห็ดเข็มทองอื้อหือ เห็ดเข็มทองลงไปบาด นี่ มาปูอาบน้ำ ฟักทองน้ำพี่น้องลงไปแล้ว เห็ดเข็มทองลงไปแล้ว เอาแกงลงมือแกงเองมาเลยพี่น้อง อื้อหือเต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย ปิดไว้ซะก่อน
ได้เวลาลงแนวแสบแล้วครับผักขะแยงคือบ่ใส่ซะ
จักอยู่ไส
เด้น่ะ ทางกระถุงนะ อ้าโถพี่น้องเอ้ย
อื้อหือตอนมาบวบทำไมแต่ยาก
แต่แสบแล้วนะ หาใหม่หาได้สดๆใหม่ๆก็มาแกง สู่ครอบครัวกิน ไหน โอ้ในถุง
เด็กน้อยเอา เอามาเครื่องมาเลยเนาะ
มะเขืออยู่กับซ้ำเฮ็ด
เครืออยู่กับซ้ำ
เฮ็ดนะซ้ำ
ถูจ้าสบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงแน่น้องเนย
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
เอาจ้า จ้าถุงของไผ่น้องถือน่ะ
ต้องคนหมดเลย
อืม
เอาไปคะแนน
เนี่ยสอน
ปวดปวดปวดมาเด้อเด้อเด้อตกลางเด้อ เก็บใส่ถุงลูกเก็บใส่ถุง โหเอื้อยแหงหา
ฝรั่ง
อุปกรณ์ของไผของมัน ของเล่นชุบเพิ่น
กูลูก
แกงหน่อไม้เรียบร้อยแล้วพี่น้องตักเป็นที่เรียบร้อย สดสดหอนหอน
ทุ่งเด้อ
เล็กน้อยเขาก็ห่วงเล่นดอก เขาบ่ได้ห่วง
เขาอิ่มเลย
<laughs>
จะไปกินได้ได้กระดอกเลย
เอาไว้กิน กินเต็มอิ่มเขา คงกินเองเขาเนาะเอามากินในนอกนี่ไปเท่ากับป้าหา
มาแต่โรงเรียนบางสิบเอ็ดโมงเขาก็กิน
ไปเท่ากับป้าหาอะไรอัน ไปดำไฟสิเตาก็ลูก
ตอนนี้พอบ่ายโมงเขาจะไปกิน
ข้างนอกเด้อว่ะ สวัสดีพี่น้องมากิน
สบายดี
ปลาทูก็จะ
โอ้ พักเก็บหลายโคตรเลยเนาะ
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
กำหนึ่ง เต็มเต็มกำหนึ่ง
เอาพวกนี้
เต็มกำมือ
เด็ดให้มันแตกเนาะ
เออก็บริบได้
แกงหน่อไม้ใส่ หลายอย่างมาหน่อย
เฮ็ดบ่
หยอดหยอดมันทำ
เฮ็ดบ่
บ่
ก็จะเขาใส่จะให้เจ้าหมากสี่หมากบ่
สี่บ่
ใส่ให้เข็มทองใส่
อืมอยากห่อนนะ
อือ ทับทองหน่อยบ่ เห็ดเข็มแหน่
เขาก็ห่อน
จุดจี
แกงหน่อไม้ก็ห่อนมาเลยว้าย
หอย
บอกกินข้าวกินข้าวข้าวเหนียว
อืม
ลืมห้องลูกชายกินข้าว
กินข้าวได้ครับน้อย
ซื้อกระเป๋าก็ขาดไปเลย เรื่อยก็ไปเลย เรื่อยกับบริชน
ดอกไม้กับจงมันกิน ก็ มันก็ต้มมันตอนนี้เนาะ
มีบุเฮ็ดนะจุ่มให้รถกิน
ดูนั่ง
มันกินอะไรอ่ะ
ไม่ใช่หรอก ไปเล่นน้ำผูกไปเล่นรถ
เดี๋ยวไปหาหลอกอยู่กับผู้ใหม่ ปีนี้สิห่อนนักกว่า
อืมคนไปมั้ง อืมก็เบิ่งที่อากาศ
ไปทะลุ
นี่นะ
ถ้าถ้ามันยังบ่หอมสักพัก
แยงยังก็สูบได้เนาะ
โอ้ย มันทรมานจนมากินข้าวห่อนแล้วไปเนาะ
อืม
คือเขาเย็นจื้อจ้ะว่ะ
กินข้าว
ได้ตักแล้วเจ้าก็มันก็เป็นขี้เงินเลยถ้าจะไปกินน้องข่อยถ้าเกิดข่อยกินตัวนี้
เจ้ากินด้วยละก่อนแล้วก็มากินตัวนี้
มันบ่ได้
มันเย็น
โอ้ย
มันสิอิ่มก่อน
มันก็อิ่มตัวเนาะ
ผัดลมเอาคุยลูกนะ
อืม
ฮอดลูกฮอด
ลูกมันที่จะสอนนะ
อืม ไม่เป็นไร
ไปหาเลาะหาเลาะหาเที่ยว
ใบม่วงไปถาเบิร์ด
หยุดแบกมองคอย
อย่าเล่นแบกม่วงเด้อ
คนเดียวคนตกกระลามนะไปเอาแม่เอาแม่
เอาหน่อยนึง
เอาแล้ว
มันก็มาเล่นพี่ก้อนก้อนนั่นข้าวเดียว
เด็กน้อยเออมาเล่นน้ำน้องเดี๋ยวไว้ให้กินข้าวแล้วนี่ก่อนนะไว้
จังไปเล่น
ไปไว้
เอามาเล่นพี่ก้อนข้าวเดียวเดี๋ยวจังไปเล่นแบบนี้ไม่น่ากินข้าวแล้วเนี่ย
มันเผานอกนะ
ไว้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 
อืมอืมชิมขนมตลาด
ไปเล่นนอกแล้วข้าวเดียว พอชิปมาที่แล้ว
พอกินข้าวแซ่บๆเลยจักบาท
เช่ก็เช่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืมเอาแม่
มามา
โอ้ย
ไปสุดแล้ว
ว้าย
แซ่บแล้วเอ้ย
เจ้าไม่ต้องห่วงลิ้นเลย
แกงโปแกงมาใหม่ต่อ
เช่แล้ว อืม
อืมกวักมากวักเอ๋ยมา
อืม
อืม
อืมอืมจะควม อืมควักเลยเพลยมือ
อืมกวักเอาอีกคนหนึ่ง
มันจักเห็นแล้วพนอกนะคุณ มือควักมา เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลย จะกินกระล่างมือเลย
อืมไปจะมากินกัน
กินได้ไหม
กินตอนนี้กับตอนแรกเดี๋ยวกินกันได้ ไปยังอิ่มแกงน้ำใหม่หลายก็ดอก เต็มหม้อ
กินไปมามา
อืมอืม อืม
อืมมาชิมนะ
ชิ้น โอ้ยหัว
อืม
กินได้ไหมชิ้นน่ะ
โอ้โอ้
อืมชิ้นน่ะ
รถไหลรถไหล
อ่ะชิ้น
รถไหล
ไม่จ้าอยากพ่อ
โอ้ รถเดียว จิ๊บ โอ้รถไหล
อ่ะจ้ะ
อืม
รถไหล รถไหลรถไหล
ลูกโดดกับของแท้โพดเนาะ
รถไหล
ไปโดดน่ะ อืม
รถไหลรถไหลรถไหล
แค่น้ำตาไหลว่ะ
เละเออ
แกงใส่จุดจีแล้วเนี่ย
อืม เป็นสามมันจุจีเกิดเลย
อืม คนบ่ยกเลย
ผมจำยกกี่ให้เนี่ยกินเหรอ จะเลยปะ
ดับมือเนี่ยที่นี่เพราะ
อืม
อืม
อดี ว้าย แล้วหมูเด้งหมูเด้ง
อืมฮักเลยนะ
อืม เดี๋ยวพีกมาเดียว
อยากไปน้ำก๋อยโอ้ย
พริกน้ำหมอกเด้อ
ลุก
หมอกแห้ง
อุ๊บ
ขโมยไปเอาผักกระเดาให้พ่อแล้ว
มันบ่ได้กินครับ
โอ้ อ่ะกินผัก
แม่แม่กินก่อน
บ่ได้คืออยากบ่นั่งขมุกขเมาอยู่
มาไปลูก
อยากกิน
น้องไปเลยรถน้องไปแต่หน้าตามเนาะยันน้องตกตลาด
นี่เด็ดได้ยังเดี๋ยวดิ คิดก่อน เขาหุ้งยังเด้ออันนี้นะกูเป็นมูรุด
อืม หุงอยู่หม้อ
ว้าว
อยากได้แล้วฮะ
ย่างเขาเล่นเลยเขาหุ้งนะมากินแล้วแหละ
ไปเอง
เอาจานมาตัก
แต่ว่าก็ได้โอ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 ้ บอกว่ายังไง เขาไม่ได้เห็นแหงเขาเห็นเบาเขาแค่แตะ
มาน่าจะเขาได้บ่คนมันเกี่ยวไม่เห็นหยังค่ะ
จะ
นอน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 
ปิโป้
มันได้
เขาแค่สู้มันวิ่ง
มันกดแล้วไปเห็นกิ่งมัน
มันเป็นหัวตกใจ
มันดูคนนั้นเห็นมันขายเห็นไหมมันก็จะเป็นตุ๊บตุ๊บตุ๊บเออเห็นมันเป็นอันนี้แหละมอจะมวนมาดูมาดูมาดู
ดูนะ
ดึงแห้งดึงแห้งจับจับสิจับ
เขาเริ่มลงไปงม
พูดจะหายแล้วไปปลูกข้างหน้า
เขาเริ่ม
ข้างหน้าใหญ่จะหันเนาะ
บักยิงมันก็ได้ยิงมันกันยิงมันกัน
อืม
มันจะเป็นหัวเนาะ
เน ยฉันเอ้ยนอนเนย
เขาเริ่มลงไปงมบ่ห้อยเลยเนาะ
มึงยิงมันก็ได้ เฮ้ย
เจ้าของสวนกับโพดหันดีที่เขาผ่าน
มึงใส่
ที่เรามาให้
มายิงยิงยิงมันเบ้
ที่เรามาแต่หาเขียด
ว้าวบ่ห้อยยัง
เอาโค้ง
ประมาณ
ปลูกโพดบ่นะฮะ
ตัวยุ่งสุดไหม ไอ้ ตัวยุ่งยังไง ตัวยุ่งเขาก็เลยนี่
ข้าวโพดเขางามงามเนาะ ดูแลใส่กุ้งนอนแบบ
นี่แต่ข้าวโพด
นี่นะไอ้ยายุ่งก็คือเซยเขาเขียนแบบนี้ยังคือ นี่แล้วก็นี่แล้วก็
ปลูกหมูวะเนี่ย
นี่
ข้าวโพดข้างในบ่
อืม
อืมทำเงี้ย
ก็ยัง ได้สีได้ยังบ่
มันชิมลูกมืออื่นมันบ่
อืมเตะไป
ชนะได้ผลลายสิ คือของโบราณมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นพลังพลัง อาชีพระเบิดมันก็ให้กระติดตายเลย เป็นดารมด้วยอะไรนั่นนั่นนั่น
เป็นก็จะคายนวดแล้ว
อืม
เอาเงี้ยเขาปกติเด้อมีดาวดาวเขาเป็นยังไง
ไปกินจะเกลือ
เดี๋ยวแซ่บไปเลย
ดาวเขาบริเขียนภาษาแต่ขอเขียนมีดาวเขาเป็นยังไง
ที่ประดงเนี่ย
อืม อืมคือผักกระเดายังไปได้มื้อ
เขาบอกคือซัก
จำมือหิวนะ จนบ่กินน้ำมัน
เขียนผิด
ยอมแล้ว
เป็นดารมด้วย
เอาสิจุ่มดังคมกินเบิด
เขาบอกคือ ห้ามมาวนนี่ มาเร็ว เออ เออ
เพื่อนมาเลยเอ้ยเอา
ก็จะเป็นตุน
หึ
แล้วจะไปท่ากับคาที่แข่งเจ้าของบ่ล่ะ
ขาย
โอ้โห มันก็ไล่แต่ว่ามันจะเป็นตะเบิ่งบ่
เออเออ
นะครับ
ไปดูเลยครับเห็นไหม
ก็อ้ายแต่ว่าเนาะ
มันก็เขาบอก
โอ้ยมันจะไปสู้ดิดิ
มันจะเปื้อน
ให้ว่ามักซักไล่ก็ใหญ่มากจะไปซักเอา
อืม
เขาเขียนดาวเขียนดาวเขียนดาว
แล้วคนเขาสร้างหัวหนากูได้
เออ เดี๋ยวบอกว่าเลยต้องคุมแห้งแล้วมันเอาสิแน่แน่แน่
เกิน
ก็มัก
บอกว่าแน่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  ตกใจหัว เอา
ซักเขาอันอวัยวะเพศเจ้าของ
น่ะ น่ะ
ก็มีเนาะ ถูกมัก
คนนะ
เอา
เห็นในโทรศัพท์แล้ว
ซักจนบ่ให้เหลือหวังว่า
เอาคน
แค่ว่าแก้เสื้อออกมาแค่ว่าบ่ต้องว่าบ่ต้องใส่เสื้อก็ได้
พอจะเข้าตะกี้เขาก็นิยมซักใบแห้งไว้แล้ว
นึก
ตรงนี้เลย
นึกออกก็ได้บ่ ยังเฮิง
แห้ง
ซักก็เป็นหมื่นสองหมื่นลูกไปก็นักกว่า
เจ็บอีก เจ็บนะบอกว่า
จะบอกว่าจะบอกว่านะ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  เรื่องมาเห็นเป็นงู
ยิ่งก็มัก
หลบไปเรื่อยๆบัดนี้มันพองขึ้นมาว้าย
อันนี้มึงห้ามเห็นจะบอล บอกบอกไว้เลย เออบางครั้งก็เห็นคือข่อยแหละ
อยู่ว่าแต่ซักหรอก น้ำปักก็ยังเจ็บพอแห้ง
เป็นงู
น้ำน้อยๆ
แค่มันยกก็แห้งก็เจ็บอ่ะ
ที่ไปทรมานของเนาะบุดไว้ ยาน
เออ
ผมเขาหมักประวัติแล้ว
จักอย่ามึนเนาะ
คนดมได้สลบก็มี
เขารุ่นดีแท็กเขารุ่นน้องมอสเนี่ยเต็มหลังเบิดแล้ว
อืม
ดีแท็กเต็มหลังน้องมอสเต็มหลัง
ก็ก็มัก
อืม
ไปรุ่นเขาฮิตกัน
คือวัยรุ่นช่วงนี้
ไปบ่มีคือว่าเซย
เชยแล้วคันว่าบ่มีลาย
ว้ายลูกชายของนี่ได้สัก
สิยา
จ้ะ
อืม
มาจ้ะ
ไปเลยโลกแบบ
มาจ้ะแล้วไปลิ้น
พ่อ มาเถอะ ไปหาเขาได้ไหมไปคุยกับเขา
ไปกันเด้อ ไปเด้อไปเด้อ
เออไปเล่นใช่ไหม
ไป ไปเด้อ ไปเร็วโอ้ยไปเด้อเร็ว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 
อืมอืม
น้องอยากเล่นน้ำแท้ๆน้อง เดือนบ่อยากเล่นน้ำน้อง
เขาก็ไปของเขา
เออ
เออเออไปเล่นเพื่อนหน่อยลูก มาไปเลยสิพาไปเล่นนางบ้านเนาะ
เกือบเป็นกันง่ายเลยนะ
เออไปใช่ลูกเออไปใช่ น้ำก็เล่นนางบ้านเด้เล่นนางบ้านก็ไอ้นี่ ไปใช้
อืม อืม ยกมือก็ได้
ไปใช้ไปทำไปใช้
จี้ไปดู
กินนมให้เบิร์ดก่อนไปกินนมให้เบิร์ดก่อนไป กินนมให้เบิร์ด
ขอในเที่ยวเขาจูบกินบ่ได้ซ้ำจิ้มก่อน
มานั่งก่อน เอาเนี้ยกับปากเลย กินเขาเนี่ยมันจะมีเหือมีแห้ง
เอากันใหม่ไปน้องเอ้ย
ดีพี่น้อง
แซ่บ